อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน
กำนันครับวันนี้เต็มที่เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวไปที่นู้นก่อนนะครับ ตามสบายนะครับกำนัน
โอ้โห
เฮ้ย
เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวย
รอเลยเว้ยเฮ้ย
แต่งงานแล้วกะจะมีลูกเลยไหมครับ
โห คงจะไม่
ก็เร็วๆนี่แหละ กลัวไม่รู้ไม่ทันใช้อ่ะ ก็ว่าจะมีสักห้าคนน่ะ
โอ้ย
โอ๊ย นี่เล็บเธอยาวกับอะไรดีเจ็บนะเนี่ย
คุณอยากจะมาปากเก่งทำไมล่ะ อยากจะมีลูกทีเดียวห้าคนเลยเหรอ ตั้งท้องเองเลยนะ ฉันไม่เล่นด้วยหรอกไป
เน่
อายอายอาย
เน่เน่เน่ชินภัทร ถ้าคิดจะตั้งทีมฟุตบอลเนี่ยนะปรึกษาเมียก่อนสิวะฮะ
อืมไม่ต้องกลัวหรอกนี่ผู้จัดการทีม นี่ฉันกะจะเปลี่ยนรถแล้วนะกะจะไปขับสิบล้อแล้วเอาไว้ขนลูกว่ะ
เออดี
เดี๋ยวฉันจะรีบหาเมีย แล้วจะเอาลูกไปฝากเข้าทีมด้วยอีกคน
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่วงเลยพ่วงเลย
เอานะอ๋อ
รีบๆมีเดี๋ยวไม่ทันใช้นะเว้ย
ได้ได้เดี๋ยวจะรีบหาเมียก่อน
ไอ้นี่เดี๋ยวไม่ยอมมีไว้เฮ้ย
เนี่ย ยังไงก็ไม่ยอม
ขอตัวสักครู่นะคะ
อ่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญครับ
อายอาย
อิจฉาแกเว้ย
นี่
มันยากกว่านะ ชีวิต แบบนี้ดีกว่า ใช่
โอ้โห คนมากันเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอตัวก่อนนะเว้ย
เฮ้ย
อย่าพังงานแต่งตัวเองด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆไปดูแลแขกไป ก็จะคุณชินภัทรไปดูแลแขกครับเดี๋ยวพี่ไปไล่มันเอง เชิญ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 
พี่อนันต์
อะไร
เฮ้ย แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วพี่
คุณปานธง
ยินดีด้วยนะครับคุณอาริตา
อ๋อ เอาของขวัญมาบังหน้าเหรอวะ แท้ที่จริงอยากจะมาก่อเรื่องใช่ไหมปานธง เอ็งกลับไปเลยดีกว่า
คุณปานธงเป็นแขกของริตานะคะ
ฉันไม่ต้อนรับ
นี่พี่ปานธงกล้ามาบุกถึงในงานเชียวเหรอเนี่ย
ของขวัญเนี่ย
คุณชินภัทร ทำไมคุณเสียมารยาทแบบนี้ล่ะคะ
เสียมารยาทเหรอ ขอโทษนะ
สีท้องค่ะ
มันใช่ไหม
ว้ายตายแล้ว คนบ้าอะไรอ่ะเอาปืนไปเป็นของขวัญแต่งงาน
เออคือจริงๆผมเห็นว่าคุณอาริตาเนี่ยนะครับชอบยิงปืน ผมก็เลยอยากจะซื้อให้เป็นของขวัญแต่ไม่รู้จะให้ในโอกาสไหนโอกาสนี้เหมาะที่สุดแล้วครับ คุณอาริตาครับ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะครับ
ริตาไม่ถือหรอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับของขวัญ ถูกใจริตามากเลยค่ะ
ใช่ของขวัญถูกใจมาก แต่ถูกใจมากกว่านี้ถ้าได้ยิงหัวคนนี้เนี่ย
อย่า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 ชิบัดชิบัดเดี๋ยวปืนลั่น
มันแน่
ไม่เอาไม่เอา
วางปืนลงเดี๋ยวนี้นะคะ
เชื่อพี่ดิเอาปืนเอาปืนลงเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้ปาทงไอ้รีบกลับไปเลย ไปดิ
ไปเว้ย
เฮ้ยโถ่เว้ย ป้าเฮ้ย เฮ้ย อย่ามาเหยียบที่นี่นะเว้ย
วาดคะเดี๋ยวป้าวาดไปเก็บปืนไว้ให้นิตานะคะ
แต่แต่แต่
ป้าวาดคะ
ขา
ถ้านิตาไม่พูดป้าวาดก็อย่าบอกใครกันนะคะ
ไอโอ๊ตเองไงไปเก็บสิ
โหป้าผมคนเดียวได้ไงไปเก็บด้วยกันสิมา
เฮ้ยป้าไอโอ๊ตค่ะ
โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่มีใครตาย ถ้าไม่อย่างนั้นคุณได้ไปนอนในคุกแน่
ทะเลาะกันวันแต่งอย่างเงี้ย ไม่รอดชัวร์ ถ้าอย่างนั้นเราก็ยังมีหวังนะสิ สงสัยต้องหาตัวช่วยแล้วมั้ง
เมื่อกี้ผมนึกว่าดวงผมถึงคาดแล้วนะครับลูกพี่
หวุดหวิดไปเหมือนกันเว้ยแต่ก็ถือว่าสำเร็จเอาระเบิดไปวางกลางงานมันสำเร็จเว้ย
พี่ปานทอง
น้องนุช แหม น้องนุชนี่ใจแข็งเหมือนหินเลยนะจ๊ะ มาดูงานแต่งของอดีตว่าที่เจ้าบ่าวตัวเองก็ได้
ถ้าไม่มาเนี่ยนุชคงอดเห็นวีรกรรมของพี่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเจอกันก็ดีนะคะนุชมีเรื่องจะคุยด้วย
ไม่มีคนเห็นแล้ว เราจะทำอะไรกันดีจ๊ะ
ก็พี่ปานธงอยากได้อลิตาไม่ใช่เหรอคะ ส่วนนุชเองก็อยากได้พี่ชินภัทรคืนเหมือนกัน
อ๋อ จะให้พี่ช่วย แหม เรานี่มันร้ายเหมือนงูเห่าเลยนะจ๊ะ
ว่าแต่ว่า งูจงอางอย่างพี่เนี่ย จะช่วยงูเห่าอย่างนุชได้ไหมล่ะคะ
โอเค พี่จะช่วยจ้ะ
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนมาร่วมมือกันทำลายชีวิตคู่ของพี่ชินภัทรกับนางอลิตาให้มันสิ้นซากไปเลยนะคะ
ว่าแต่ว่าถ้าพี่ทำสำเร็จเนี่ย น้องนุชจะให้รางวัลอะไรพี่จ๊ะ
ทำงานให้สำเร็จก่อนเถอะค่ะ ส่วนรางวัลน่ะ มีแน่ๆ